อะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ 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 อะไรก็ดีที่ศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษโดยเทศบาลเมืองศรีสะเกษมีความพร้อมที่จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรอบชิงชนะเลิศ ระดับประเทศครั้งที่ 40 ขึ้นที่จังหวัดศรีสะเกษโดยใช้ชื่อว่าศรีเกษเกม เราพร้อมแล้วครับ ที่จะต้อนรับกองทัพนักกีฬาเจ้าหน้าที่และผู้ควบคุมทีมทุกท่านเข้าสู่เมืองศรีสะเกษอะไรอะไรก็ดีที่ศรีสะเกษครับ พบกันเดือนมกราคมระหว่างวันที่ 20 ถึง 29 มกราคม 2569 ครับ